มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปส่องบ้านอีกหลังของอดีตนางเอกสาวสวย ที่ตอนนี้ผันไปทำงานเบื้องหลังในวงการบันเทิงแล้ว อย่างคุณตุ๊กจันทร์จิราจูแจ้งนั่นเองค่ะ สำหรับคุณตุ๊กจันทร์จิราเป็นอีกหนึ่งนางเอกมากความสามารถ มีผลงานละครมากมาย เช่นละครเรื่อง ทวิภพ บุญรอด ไม่สิ้นไร้ไฟสวาท น้ำซ้อทราย เป็นต้น นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว เธอยังเป็นถึงผู้ผลิตรายการ ผู้จัดละครอีกด้วย ก่อนหน้านี้เราเคยชวนทุกท่านไปชมบ้านไม้บรรยากาศดีของเธอที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว สวยงามมากๆ รอบๆบ้านมีต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์เขียวขจี ถือว่าเป็นบ้านในฝันของหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ส่วนวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปส่องบ้านอีกหลังของเธอ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ บ้านพอใจของคุณตุ๊ก สวยงามไม่น้อยเลยทีเดียว เธอได้โพสต์ภาพอัปเดตบ้านหลังนี้ตั้งแต่ยังเป็นโครงสร้าง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้านของเธออยู่ตลอด ผ่านทางอินสตาแกรม จันจิรา_จูแจ้ง ถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% แต่ก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ที่สำคัญจากตัวบ้านสามารถมองเห็นวิวสวยๆ ต้นไม้ ป่าไม้ วิวภูเขา ดูร่มรื่นบรรยากาศดี ที่โดดเด่นสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ ทัศนียภาพที่มองจากตำแหน่งที่ตั้งของบ้าน เพราะเห็นป่า ภูเขา ต้นไม้ร่มรื่นมาก ต้องรอชมกันว่าเมื่อเสร็จสิ้นสมบูรณ์จะสวยงามมากแค่ไหน เป็นบ้านอีกหลังของอดีตนางเอกชื่อดัง ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าบ้านแต่ละหลังของเธอสวยงามมาก โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอีกด้วย ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ